ลัคนาราศีพิจิก ประจำเดือนมกราคม 2569 สวัสดีครับชาวพิจิก แอดเบิ้มพาลุยมาวิเคราะห์ดวงชะตา ประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช 2569 ครับ เดือนนี้ถือเป็นเดือนแห่งพลังอำนาจและการต่อสู้เพื่อชัยชนะของชาวพิจิก ท่านกำลังเข้าสู่ ช่วงเวลาที่ดาวประจำตัวเข้มแข็งที่สุดในรอบปี ความเงียบขรึมของท่าน จะเปลี่ยนเป็นพลังขับเคลื่อนที่รุนแรง ใครที่เคยประมาทท่านไว้ จะต้องหันกลับมามองด้วยความเกรงใจ ดาวอังคาร 3 ซึ่งเป็นดาวตนุลักษ์หรือดาวประจำตัวของท่าน โคจรเข้าสู่ราศีมังกร ในภพสาหัชชะ ได้ตำแหน่งมาตรฐานเป็นมหาอุจจซึ่งแปลว่าความยิ่งใหญ่และความสำเร็จอันสูงส่ง การโคจรลักษณะนี้ ส่งผลให้ท่านมีพละกำลังเหลือล้น มีความกล้าหาญ ในการเข้าสังคม การเจรจา และการเดินทาง เพื่อนฝูง พี่น้อง และคนในแวดวงสังคม จะเป็นฐานกำลังสำคัญ ที่ช่วยผลักดันให้ท่านไปสู่เป้าหมาย แต่ในความรุ่งโรจน์นี้ก็มีจุดที่ต้องระวัง คือดาวพฤหัสบดี 5 ซึ่งเป็นดาวการเงิน โคจรอยู่ในภพอริ นั่นหมายความว่า กว่าจะได้เงินมา ท่านต้องแลกด้วยการแก้ปัญหา หรือต้องมีการต่อสู้แข่งขันก่อน จึงจะได้มาครอบครอง ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ แบบส้มหล่นในเดือนนี้ แต่ได้มาแล้วจะมั่นคงและคุ้มค่าเหนื่อยครับ เรามา เจาะลึกกันทีละด้านครับ เริ่มที่การงานและการเรียน ด้วยอิทธิพลของ ดาวอังคาร ที่เป็นมหาอุดในภพสหัชชะ งานของท่าน ในเดือนนี้ จะเกี่ยวข้องกับ คนหมู่มาก การประสานงาน การเป็นตัวแทน หรือการต้องเดินทางระยะสั้นบ่อยๆ จะนำความสำเร็จ มาให้ ท่านจะมีวาทศิลป์ที่เฉียบขาด พูดจาน่าเชื่อถือและมีพลังโน้มน้าวใจสูง แต่งานที่เป็นงานเบื้องหลัง หรืองานเอกสารสัญญา ต้องระวังให้มากเป็นพิเศษ เนื่องจาก ดาวเสาร์ 7 ยังเล็งสัมพันธ์ถึงเรือนการงาน อาจมีความล่าช้า หรือถูกตรวจสอบอย่างละเอียดจากผู้ใหญ่ ขอให้ท่าน ทำงานด้วยความโปร่งใส และใช้ความกล้าหาญของดาวอังคาร พุ่งชนปัญหาแล้วแก้ไขให้จบโดยเร็วอย่าปล่อยคาราคาซัง ต่อกันที่การเงินและโชคลาภอย่างที่เรียนไปข้างต้นครับว่า ดาวการเงินตกกระพบอริ สภาพคล่องของท่านยังหมุนเวียนได้ดี แต่รายจ่ายมักจะมาในรูปแบบของภาษีสังคม หรือการต้องจ่ายเงินเพื่อรักษาหน้าตาและเครดิต รวมถึงอาจมีค่าใช้จ่าย เกี่ยวกับการซ่อมแซมยานพาหนะ หรืออุปกรณ์สื่อสาร โชคลาภในเดือนนี้มาจากเลขทะเบียนรถหรือการเดินทาง หากท่านต้องเดินทางไปติดต่องานต่างถิ่น ลองเสี่ยงโชคดูเล็กน้อย มีโอกาสได้รับข่าวดีครับ ด้านความรักและความสัมพันธ์ ชาวพิจิกเป็นคนรักแรงเกลียดแรง เดือนนี้ดาวศุกร์ 6 ดาวแห่งความรัก โคจรมาอยู่ร่วมกับดาวอังคารในภพสาหัชชะ ส่งผลให้คนโสดมีโอกาสพบรักในแวดวงสังคม หรือเพื่อนแนะนำให้รู้จัก ความสัมพันธ์จะเริ่มต้นอย่างรวดเร็วและดูดดื่มแบบที่เรียกว่าคลิกกันทันทีสำหรับคนมีคู่เป็นช่วงเวลาที่ท่านและคู่ครองจะได้ออกงานสังคมร่วมกันบ่อยขึ้น หรือมีกิจกรรมที่ต้องทำร่วมกับญาติพี่น้อง แต่ต้องระวังความใจร้อน และคำพูดที่ตรงเกินไปของท่าน อาจทำให้บรรยากาศดีๆเสียลงได้ ขอให้ลดความดุดันลง และเติมความหวานให้กันบ้างครับ ปิดท้ายด้วยเรื่องสุขภาพและคำเตือนพิเศษ ดาวอังคารเป็นมหาอุจโจ แม้จะให้คุณเรื่องงาน แต่ในทางสุขภาพต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุจากการเดินทาง การขับรถเร็ว หรือความประมาท รวมถึงอาการปวดบริเวณ หัวไหล่ แขน และระบบทางเดินหายใจ ชาวพิจิกที่ทำงานหนักต้องระวัง ออฟฟิศซินโดรมที่จะกำเริบหนักในเดือนนี้ สรุปแล้ว ดวงชะตาชาวพิจิกในเดือนมกราคม 2569 เป็นเดือนที่สังคมนำโชค ปากพารวย แต่ต้องช่วยตัวเองเรื่องเงิน ขอให้ท่านใช้ความกล้าหาญที่มีพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส แล้วท่านจะเป็นผู้ชนะในสมรภูมินี้ครับ เคล็ดลับเสริมดวงประจำเดือน แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับอุปกรณ์ทางการแพทย์ หรือบริจาคโลหิต เพื่อแก้เคล็ดเรื่องอุบัติเหตุ และเสริมบารมีดาวอังคาร และบูชาพระเจ้าตากสินมหาราช หรือกษัตริย์นักรบจะถูกโฉลกมาก สีมงคลประจำเดือนนี้คือสีชมพูและสีแดงเลือดหมู ทิศมงคลคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ และอย่าลืมกดติดตามช่องแอดเบิ้มพาลุย เพื่อไม่พลาดดวงชะตาของลัคนาราศีถัดไป และดวงดีๆที่เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับ สวัสดีครับ